ราะห์ร้ายโชคร้ายลายมือที่ไม่ดี วันนี้จะขอนำเสนอว่าลายมือแบบไหนที่มีแล้วโชคไม่ดี ดวงไม่ดี เคราะห์ร้าย เสียเงินเสียทอง ผิดหวังนะคะ ถ้าใครที่มีเส้นลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะมือซ้ายหรือมือขวาก็ดี ก็จะประสบกับสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา อาทิเช่น เส้นชีวิตขาดนะคะ หมายความว่าจะเจอกับเคราะห์ร้าย อาจจะชะตาขาดนะคะ เจอกับโรคภัยไข้เจ็บ เจอกับอุบัติเหตุ ในช่วงชีวิตนะคะ ณ จุดที่ขาดตรงนี้นะคะ จะเจอกับเคราะห์ จะเจอกับสิ่งที่กระทบต่อชีวิตนะคะ อาจจะต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา แล้วก็ไม่ประมาทระมัดระวังชีวิตให้มากขึ้น แล้วก็หมั่นทำบุญเสริมดวงบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้เส้นมันดีขึ้นนะคะ เพราะว่าลายมือเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามพฤติกรรมของเจ้าของมือได้นะคะ ถ้าเจ้าของมือทำบุญสุนทาน มีบารมีเยอะมากขึ้น มีบุญมากขึ้น ลายมือก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็ดีขึ้นค่ะต่อไปค่ะ ถ้าเส้นสมองขาดนะคะ ก็หมายความว่าจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของความเครียด โรคประสาท โรคภัยไข้เจ็บที่มาใน ในรูปแบบของอาการปวดหัว หรือเส้นเลือดฝอยในสมองแตกนะคะ หรืออุบัติเหตุที่กระทบต่อความทรงจำ ความจำเสื่อม ระบบประสาท หรือความเครียดมาก ระวัง เอ่อ โรคเส้นเลือดฝอยอุดตันนะคะ หรือเส้นเลือดฝอยในสมองแตกด้วยนะคะ สำหรับเส้นที่ขาดตรงนี้ ถ้าเส้นใจขาดนะคะ หรือมีเกาะ หมายความว่าจะเจอกับความผิดหวัง อกหัก ความทุกข์ใจ ปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ การเลิกลา การหย่าร้าง ปัญหาในครอบครัวนะคะทีนี้ถ้าเป็นลักษณะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สายเปย์นะคะ คนที่มีเส้นใจตกร่องนะคะ มักจะเป็นคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย สายเปย์ จ่ายโดยไม่คิดนะคะ บางทีเนี่ยจ่ายเกินตัวทำให้ต้องตกอยู่ในสภาวะการเงินติดขัดมีหนี้สินได้ด้วยความจ่ายง่ายใจเร็วนะคะ เส้นใจกับเส้นชีวิตอ่าขออภัยค่ะ เส้นใจกับเส้นสมองห่างนะคะนี่นี่เป็นเส้นเส้นใจกับเส้นสมองห่างเนี่ยใจกว้างนะคะ ใจค่อนข้างกว้าง แล้วก็ใจเก่งนะคะ ให้ง่าย อภัยให้ง่าย คือใจดีอ่ะ ใจดีมากๆนะคะ ยิ่งกว้างมาก ยิ่ง ยิ่งใจดีมาก ยิ่งให้อภัยง่าย ยิ่งลืมง่าย ยิ่งสายเปย์มาก จ่ายเก่งนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเส้นมันอยู่ชีดกันนะคะ เกินไปเนี่ย ใจแคบนะคะ ระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองเนี่ยชีดกันมาก ใจแคบ มัตยัต มัธยัสถ์ประหยัดตระหนี่ทีเหนียว อ่า เห็นแก่ตัว อย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะของการที่เส้นที่มันบ่งบอกถึงความไม่ดีหรือด้านลบต่างๆนะคะ วาสนานะคะ ขาดกระท่อนกระแท่น การงานไม่เป็นหลักไม่เป็นแหล่ง ทำงานหยิบโยงนะคะ ไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอัน เปลี่ยนงานบ่อยนะคะ ไม่ค่อยมีความสามารถที่ชัดเจนในการทำงาน ไม่ค่อยอดทน ไม่ค่อยขยันนะคะ เปลี่ยนแปลงโยกย้าย เปลี่ยนงานบ่อย หรือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยบ่อย การงานไม่มั่นคง เส้นชีวิตที่มีเส้นแยกออกมาแบบนี้เยอะๆ เส้นจากเนินจันทร์นะคะ เข้ามาแตะเส้นชีวิตแบบนี้ เหนื่อยนะคะ ชีวิตเต็มไปด้วยความเหนื่อย เบื่อละอากับชีวิตนะคะ เจอแต่เรื่องหนักๆ เจอแต่ความเหนื่อยยากนะคะ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกเหนื่อยหน่ายกับชีวิต กากบาทที่อยู่บนเนินจันทร์นะคะ ให้ระมัดระวังอุบัติเหตุทางน้ำ จะเดินทางท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางไปทำมาหากินทำงานทางน้ำ ให้ระมัดระวังจะประสบอุบัติเหตุทางน้ำ หรือแม้แต่จะไปเล่นน้ำก็ระวังจะตกน้ำตกท่านะคะ หรือจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับระบบท่อปัสสาวะน้ำเหลืองระบบเลือดเลือดนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ระวังอุบัติเหตุและโรคภัยไข้เจ็บที่มาเกี่ยวกับน้ำค่ะ และถ้ามีกากบาทนะคะ อยู่บนเนินสุข ก็ให้ระมัดระวังว่าจะมีความขื่นขมใจทุกข์ใจเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอง ความรักคนในครอบครัวนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวหรือว่าในคู่ครองคนรักหรือความสัมพันธ์ที่แย่ทำให้เป็นทุกข์ กากบาทนะคะที่อยู่บนที่ราบลำบากนะคะ กากบาทที่อยู่บนที่ราบลำบาก ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ดีอยู่แถวแถวที่ราบแห่งความลำบากนะคะ ก็คือบริเวณนี้ค่ะ ตรงที่ รอยบุ๋มนะคะ รอยบุ๋มของมือเนี่ยมันลึกลงไปตรงนี้นะคะ มีกากบาทเกิดขึ้นมา หมายความว่าจะมีหนี้สินนะคะ เครดิตดี กู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ได้รับการอนุมัติสินเชื่อเครดิตดี แต่มีหนี้สินนะคะ เส้นชีวิตนะคะที่มีเกาะ หมายถึง โรคภัยไข้เจ็บ ที่เข้ามาเบียดเบียนชีวิตนะคะ หรือมีจุดดำนะคะ อยู่บนเส้นชีวิต หมายถึงโรคร้าย โรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงนะคะ การเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด หรือจะต้องเจอกับเรื่องของเชื้อโรค โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ที่เข้ามาทำให้สุขภาพร่างกายต้องอ่อนแอ ต้องเข้ารับการรักษานะคะ ต้องมีการดูแลค่อนข้างเยอะหน่อย ทำให้ชีวิตนั้นสะดุดหยุดไปนะคะ หยุดการหยุดงาน หยุดความสุขของชีวิตนะคะ ด้วยโรคภัยไข้เจ็บที่เข้ามาเบียดเบียนชีวิตค่ะ แพ็กเกจการวิเคราะห์ลายมือนะคะ ก็จะมี สอง แพ็กเกจ ก็คือการวิเคราะห์ลายมืออย่างเดียว ค่าครู หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สิ่งที่เดจะได้รับก็คือจะเป็นคลิปวิดีโอการวิเคราะห์ลายมือของเจ้าชะตานะคะ ทั้งสองมือเลย ทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ อีกแพ็กเกจหนึ่งนะคะ ก็เป็นการวิเคราะห์ลายมือ กับโหราศาสตร์นะคะ ก็ค่าครูอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิ่งที่จะได้รับก็คือคลิปการวิเคราะห์ลายมือของเจ้าชะตา รวมถึงการ ผูกดวงด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเจ้าชะตานะคะ และก็ สามารถถามคำถามได้ ห้า คำถาม ซึ่งคำถามเนี้ยก็จะตอบด้วยการดูลายมือและการทำนายด้วยการเปิดไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีประกอบกันนะคะ สำหรับแพ็กเกจ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะสำหรับการเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ มีแพ็กเกจเดียวนะตอนนี้นะคะ ค่าครูอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท จะครอบคลุมการทำนายถึง สาม เดือน พร้อมกับถามคำถามได้ ห้า คำถามนะคะ คำทำนายส่งเป็นคลิปวิดีโอนะคะ โดยที่ผู้พยากรณ์ก็จะเพ่งจิตไปจับที่รูปนะคะ ของเจ้าชะตาที่ส่งมาพร้อมกับอธิษฐานจิตนะคะ ขอเป็นตัวแทนบอกชื่อสกุลวันเดือนปีเกิดและเพ่งจิตไปที่รูปของเจ้าชะตาเพื่อเป็นตัวแทนจับไพ่นะคะ เป็นการสื่อพลังจิตในการที่จะจับไพ่แทนเจ้าชะตานะคะ ก็สามารถที่จะทำนายครอบคลุมนะคะ เวลา สาม เดือนพร้อมกับคำถามนะคะ ถามได้ ห้า คำถาม ซึ่งการดูไพ่ทาโร่ก็เป็นศาสตร์ของชาวยิปซีนะคะ ที่มีสืบต่อกันมาเนี่ยนานกว่า สองร้อย ปีแล้วค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอต Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกัน หรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ